ครับ
เอ้ยเฟอร์รารี่มายังไงบ้างน้องไปนี้พี่เขา
โอ้ไฟนี้พี่ก็มาแข็งแรงแค่ทางไล่แขนมาดีเลยครับ กำลังแขนก็มาดีครับไฟนี้
ว่าเราเราเองก็เดินไม่หยุดเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ครับ
เราไอเดินจับในตีเนี่ยเราเราเตรียมเกมเตรียมแผนมาจากค่ายเลยไหม
เตรียมมาจากค่ายครับ
เพราะเพราะรู้แล้วว่าอยู่ห่างนี่อาจจะโดนแข้งได้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวปลายครับเพราะเราจะได้คล้องตีง่ายๆครับ
อืม
แล้วขึ้นไปยกห้า แล้วก็เหมือนว่าเรามั่นใจว่าเราทำมาเยอะแล้ว
ครับก็ทางมุมก็บอกว่าพอแล้วอะไร
พอแล้วอืม
แต่โดยรวมเขาก็มองว่าเขาก็ไม่น่าจะแพ้เหมือนกันนะเรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า ครับ
ก็ผมก็ตามกรรมการอีกครับเพราะผมต่อยมวยผมตัดสินไม่ได้เลย
ครับผม
ยังไงก็อยู่ดุลพินิจ
ภาคที่สี่น้ำหนักเดิมเฟอร์รารี่บอกเป็นไปได้มีไหม
เพราะ สี่สองสี่สองสี่เอ็ดผมน่าจะไม่ไหวแล้ว
สี่สองสี่เอ็ด ถ้ากลางคืน
สี่สองอ่ะ
สี่สองสี่เอ็ดเนี่ยนะ
กลางวันก็สี่สองอ่ะสี่เอ็ดสี่เอ็ดน่าจะไม่ไหวแล้ว
สี่สองก็ สี่เอ็ดน่าจะเหนื่อยแล้วเพราะวันนี้เราก็ลดเยอะอยู่
ใช่ครับ
อืมแต่ว่าทีเดียว อ่ะเดี๋ยวไปคุยกับทางด้านเสี่ยหนึ่งบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะพี่หนึ่งถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้น
วันวันนี้เข้า
ชิ้นแรกเลยชิ้นแรกเลย
ใช่
ครับเที่ยงคืนพอดีครับอีกอีกนิดนึงครับ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนพอดีเลยวันวันเกิดพอดีครับวันนี้
ครับผม
ก็เป็นของขวัญนะครับจริงๆเอ่อมวยมาสามหน้านะผมก็ดูเราเราบรรยากาศอยู่ที่เราบรรยากาศมวยอยู่ที่เราอะไรเงี้ยแล้วก็เออเราได้ผมว่าปลายยกสี่เราได้จังหวะ
ครับ
เอี้ยวลูกดอกสุดท้ายดอกนั้นอะไรเงี้ยครับผมว่าก็จริงๆเขาก็มาดีแต่เพียงแต่เขาเขาเตะเราเนี่ยมันมันมันไม่ยุบไงแล้วเราเราเราเวลาเราขึ้นคอเราเป็นตัวผู้ตลอดอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
กรรมการเขาต้องดูดูจริงจริงการการดูของกรรมการกับคนดูทางบ้านมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอย่าดราม่าผมนะผมผมผมก็ไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยผมไม่ได้คนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเวลาเราไฟที่เราชนะไม่ให้เราชนะก็ก็ก็มีไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็ดูได้สามมวยมันอย่างเงี้ยครับจริงๆนะผมบอกเลยการมวยออกมาแบบนี้นะ
ครับ
ต้องไปต้องต้องต้องชมคนจัด คนจัดจัดมวยออกมาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ต่อยได้อีกครับได้ต่อยได้อีกแน่นอนถึงในในกรุงเทพอะไรก็ต่อยได้อีกแน่นอนครับใช่
ครับ อืมก็ ถือถือว่า
เดือนมิถุนาใช่ไหมครับ
ครับใช่ ใช่ใช่ไม่